สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของคุณเหลืออีก2ราศีหรือ3 3ไหม สักอย่างหนึ่ง อาจารย์ลืม เดี๋ยวอาจารย์ไล่ดูตามไว้นี่นะอ่ะมากันที่ราศีมีนค่ะ มากันที่ราศีมีน11 ถึง 31 ธันวานี้จะใกล้สิ้นปีแล้วเรามาดูซิว่าสถานการณ์ความรักความรู้สึกการงานการเงินของคุณจะเป็นเช่นไร ดูเรื่องการงานการเงินด้วยนะคะแต่เน้นหนักไปทางเรื่องของความรักโอเคไหมเราจะมาดูกันว่าความรักเราจะไปในทิศทางใดเราจะได้ตั้งรับกับสิ่งที่เราจะเจอมีนจ๋า เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปเพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันคือ general reading ดวงทั่วๆไปมาเรามาดูกันสิ มามีนจ๋า3เหรียญเป็นไพ่ของการเจรจาเป็นไพ่ของการพูดคุยเป็นไพ่ของการปรึกษาหารือเป็นไพ่ของคนที่กำลังมองหาเงินก้อนโต กำลังคิดอยู่ว่าได้เงินก้อนโตมาจะไปทำอะไรล่ะจ๊ะ จะได้เงินก้อนโตอ่ะได้ยังหรือจะอยากได้เงินเป็นแสนเลยนะได้เงินก้อนนี้มาก็ชีวิตจะสบายขึ้นทำไงจะได้ตังค์จะได้เอาไปใช้หนี้ใช้สินตังค์มีอยู่แหละตังค์มีอยู่ มีนไม่ใช่ว่าไม่มีตังค์ อ่ะมาไพ่ใบแรกของคุณในเรื่องของการงานการเงินชีวิตโดยรวมๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเน้นหนักความรักไปเจาะประเด็นของความรักแต่อาจารย์มองไม่เห็นความรักสักเท่าไหร่นะ ไม่อยากได้แล้วความรักอยากได้เงินก้อนโตๆอาจารย์หนูไม่เอาความรักหนูจะเอาเงินได้เงินก็จะมาอยากได้อะไรอยากได้เงินเงินก็จะมาไพ่ใบแรกค่ะ กำลังคิดเกี่ยวกับรายได้กำลังมองหาช่องทางใหม่ๆกำลังปรึกษาหารือมองหางานเสริมหรืองานพิเศษอยากได้ตังก้อนโตมาเปิดร้านกาแฟขายของหรือกำลังมองหางานที่มันทำให้เราสามารถจะมีงานจะมีเงินพิเศษเข้ามาแต่บางทีที่คุณมองอยู่มันก็ต้องใช้เงินไปต่อเงินไหมเช่นถ้าเราขายของเราก็ต้องมีเงินไปลงทุนอะไรแบบนี้หรือเปล่านะจ๊ะ ช่วงนี้ชีวิตของคุณนะก็มีปัญหาเหมือนกันมีอุปสรรคเข้ามาเป็นเนืองๆในเรื่องของการงานถ้าคุณทำงานประจำก็จะรู้สึกถึงการ งานที่ทำไม่ค่อยราบรื่นนักมีปัญหาจุกจิกจุกจิกกวนหัวใจแล้วก็ไม่ได้ราบรื่นราบเรียบมันทำไมต้องมีปัญหาอารมณ์แบบ ปัญหามันจุกจิกอะบางทีปัญหามันไม่ได้เป็นหาใหญ่นะแต่มันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่มันทำให้เรารู้สึกกวนหัวใจอะคือปัญหามันแก้แล้วมันก็เป็นปัญหาอยู่นั่นแหละมันไม่หายมันไม่นี่สักทีอะไรอย่างเงี้ยระวังการทะเลาะเกิดความวุ่นวายระส่ำระสายในองค์กรหรือคนหมู่มากค่ะ ระวังคำพูดคำจาด้วย คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะบางครั้งอาจจะแบบไม่สบายใจหรืออาจจะมีความรู้สึกว่าไม่เห็นด้วยกับคนที่เขาพูดออกมาแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคกับเราเลยฉันไม่เห็นด้วยกับความคิดของเธออะไรอย่างเงี้ยความคิดเธอไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์เนี้ย <laughs> กำลังเริ่มต้นกับงานใหม่ๆจริงๆนะ กำลังเริ่มต้นมองหางานใหม่ๆคุณกำลังวาดฝันถึงบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำแล้วมันจะจับต้องได้อย่าวาดฝันมากเกินไปถ้าอยากได้อะไรก็ลงมือทำถ้าคุณอยากได้เงินก็ต้องทำงานถ้าคุณอยากได้ความสำเร็จไม่ใช่ทำไปเดือนนึงมันไม่ดีเลิกทำถ้าเป็นแบบนั้นชีวิตจะไม่ถึงจุดหมายแน่นอนค่ะคนเราต้องมีจุดหมายปลายทางและทุ่มและทำจริงๆไม่ใช่เห็นคนอื่นเขาได้เงินกันคนอื่นเขาทำกันอาจทำได้เดือนนึงโอ้ไม่เห็นได้ตังค์ไม่เห็นผ่านไม่เห็นจะได้อะไรขี้เกียจแล้วไม่ทำแล้วถ้าเป็นแบบนั้นชีวิตเราก็ทั้งไม่ถึงจุดหมายเพราะฉะนั้นฝันให้ไกลและไปให้ถึงมันอย่าล้มเลิกกลางคันอย่าท้ออย่าถอยโอเคไหมมี9ถ้วยอยู่ตรงนี้น่ะ ความรู้สึกของคุณช่วงนี้ก็แบบมั่นใจในตัวเองอะเนาะมั่นหน้ามั่นตามั่นใจอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เขาไม่ค่อยฟังความคิดเห็นของคนอื่นก็มีเราคิดว่าเราคิดถูกไงเราเชื่อมั่นว่าเราทำถูกเราคิดถูกหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ มีความประสบความสำเร็จในตัวเองอะก็เลยมั่นอกมั่นใจมั่นว่าเราสิ่งที่เราทำมันถูกต้องแล้วความคิดของเรามันถูกต้องแล้วเป็นความรู้สึกถึงจะอาจจะไม่ได้พูดออกไปแต่ฉันก็ไม่ได้ฟังคนที่พูดมาให้ฉันหรือคนไปฟังคนอื่นเขาพูดเราก็ไม่ได้เห็นด้วยเราก็ไม่ได้คอยตาม ในคำพูดของเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าความเชื่อมั่นของคุณมากเกินไปฟังคนอื่นหน่อยก็ดีลักษณะของฟังคนอื่นนะคะ แล้วมันมีความรู้สึกลึกๆที่บอกใครไม่ได้มันเป็นความรู้สึกลึกๆที่ซ่อนไว้ค่ะ บางคนก็มีโลกส่วนตัวสูงเกินกว่าที่คนอื่นจะเข้าถึงและเข้าใจ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรนะคะเรื่องของการเงินนะมีความมั่นคงอยู่เงียบๆรวยแบบเงียบๆรวยแบบไม่บอกใครเดี๋ยวคนอื่นมาเยิ้มเดี๋ยวคนอื่นมาปรึกษาหารือการปรึกษาหารือมันมองถึงการที่แบบมาปรึกษาเราแต่เขาไม่มีตังค์เขาก็อาจจะมายืมตังค์เราก็ได้ <laughs> อารมณ์นี้ ช่วงนี้นี่มีการวางแผนกับชีวิตนะถ้าคุณได้เงินก้อนโตมาคุณอาจจะมองถึงการวางแผนสำหรับชีวิตได้เงินก้อนนี้มาจะเอาไปใช้หนี้ใช้สินจะดีไหมหรือแบ่งไปใช้หนี้ครึ่งนึงเอามาลงทุนครึ่งนึงถ้ายังมองถึงความรู้สึกถึง ความเครียด มีความเครียดอยู่ในใจนะมีความเครียดมีความกังวลใจบางสิ่งบางอย่าง อยู่เหมือนกันแต่บางทีก็ไม่รู้จะระบายยังไงไม่รู้จะพูดออกไปยังไงให้คนได้รับรู้ถึงความไม่สบายใจในตัวเรานะนี่มองถึงเรื่องการงานชีวิตคุณจะได้สังคมใหม่ๆนะการที่คุณจะไปเริ่มทำงานหรือการวางแผนกับคนใหม่ๆก็ได้เรียนรู้กับคนใหม่ๆสังคมใหม่ชีวิตใหม่เพื่อนใหม่หรือจะได้ดีลกับคนที่เขามีความเก่งมีความสามารถได้เรียนรู้กับเขาแต่เราจะฟังหรือไม่อันนั้นอยู่ที่เรา โอเคไหม แล้วเรื่องของความรัก <laughs> มันคืออะไร ในเรื่องของความรักค่ะความรักที่คุณเคยรักใครสักคนบางทีเป็นความรักที่แอบปิดบังซ่อนเร้นบอกใครไม่ได้ ก็ยังคงเป็นประเด็นในใจจริงๆแล้วคุณก็อาจจะไม่ได้อยากไปจากความรักครั้งนี้มันมองถึงความสัมพันธ์ที่แบบว่า มันไม่สวยหรูไม่โอเค เลยไม่ค่อยอยากได้แล้วหรือเรามีใจแอบรักใครบางคนมีใจให้ใครบางคนอยู่นั้นอาจจะเป็นความรู้สึกที่มันก็ต้องแอบรักต่อไปแอบรักแอบชอบแอบคบแอบคุยก็ยังต้องแอบต่อไป อาจจะมองถึงคนเก่าๆคนที่เด็กกว่าอยู่ๆก็นึกถึงเขาคิดถึงเขาคนที่จากไปอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะอ่ะมาดูซิว่าใครคือคนคนนั้นใครคือผู้โชคดีคนคนนั้นนะจ๊ะเขาคนนั้นชีวิตเป็นไงไปดูชีวิตเขากันค่ะ ชีวิตเขาโอ้ Ace of Pentacles เขาอยากได้ตังค์หรือเปล่าหรือความสัมพันธ์นี้มันมีเงินมีทองมา support ดูแล support ใจเขาอยากได้เขาอยู่กับเราเพราะเขาอยากได้เงินเราเปล่า The Lover คุณไปดีกว่าคนมีเจ้าของเหรอจ๊ะ เขาก็เซ็งๆเหนื่อยๆ คือ มองดูไพ่อาจจะเป็นการดีลกันหรือเป็นการจบกันไปแล้วล่ะแต่คุณอาจไปรักคนที่เขามีเจ้าของก็ได้หรือไปรักคนที่ไม่ควรรักหรือความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างมีประโยชน์ต่างตอบแทนเช่นเขา support เราเรา support เขามองถึงเงินมองถึงการ support ที่ไม่ได้ support เรื่องของความรักและใจค่ะ The Lover เป็นรักที่เขาไม่เลือกเราเลือกเขาไม่ได้หรือเขาเลือกเราไม่ได้ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณ Knight of Pentacles Five of Pentacles The Emperor Temperance เขาคิดยังไงกับคุณคะ ความรักครั้งนี้มีใครบางคนชอบสั่งชอบ control ขีดเส้นให้เดินชอบควบคุม control The Temperance ถ้าเขาทำใจกับความรักครั้งนี้นะ Page of Pentacles เขาก็ทำใจ กับความรักครั้งนี้ มันเหมือนความรักที่มันดูแล้วมันเดี๋ยวก็เริ่มต้นกันเดี๋ยวก็กลับไปกลับมากันอยู่แบบนี้ คนบางคนแทงข้างหลังกันอยู่บางคนไม่ซื่อสัตย์ต่อความรักความสัมพันธ์รักเราเพราะเงินของเราอะไรอย่างนี้ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ ต้องการอะไร Knight of Wands ก็โอเคสองเลยสองดาบอยากให้คุณกลับมา แต่เขาไม่ทำเขาเงียบๆเขาคิดว่าโอเค ต่างคนต่างไปก็ดีแล้ว แต่ใจลึกๆ อยากให้กลับมา คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นเมษอาจจะเป็นเมษอาจจะเป็นน้ำกรกฎมีนพิจิก The Tower ราศีธนู ราศีกุม เขารักคุณจริงไหม เขาจริงใจไหมคะ เขาก็เคยมีความจริงใจ ใช่ แต่ความจริงใจเงินน่ะ มันมีเงินมีผลประโยชน์น่ะ ถามว่าจริงใจไหม ก็เขาอยากคุย เขาอยากมีคุณไปไว้นานๆเลย นานเลยมองถึงการแต่งงานชีวิตครอบครัวความมั่นคง หรือเงิน บางคนกำลังหาเงินแต่งงานนะเปล่า หรือบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เราอยู่กับเขาแบบนี้แต่ไม่มีสถานะไม่มีตัวตน แต่เขาดูแลเราในเรื่องเงินดีๆอะไรเงี้ย <laughs> อ่ะ สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังในเดือนนี้ค่ะ เอ้ย ความสัมพันธ์จะเป็นไง ความสัมพันธ์จะเป็นไง The World สามดาบ เครียด The High Priestess เดี๋ยวก็กลับมา ถ้าคุณรอใครคนหนึ่งอยู่ เดี๋ยวเขาก็กลับมา ใจคุณไม่นิ่งค่ะ มีคนเจ้าชู้อยู่ตรงนี้ และมีความรักที่มีความเจ็บปวดไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับ หรือคุณทุ่มเทให้กับใคร หรือคุณต้องเปลี่ยนตัวตนคุณเหมือนเราพยายามปรับตัวให้เข้ากับคนคนนั้น เขาทำอะไรเราก็ต้องปรับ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  มองข้ามปรับตัว จนเราไม่มีความเป็นตัวตนของเราหลงเหลืออยู่อีกแล้ว ทุกข์นะ กับการที่เรารักใครคนนี้ ไพ่ความต้องระวังค่ะ สิ่งที่คุณต้องระวังในเดือนนี้เหนื่อย ความรักที่เหนื่อยทิ้งกันได้ไหมก็ไม่ได้ วางได้ไหมก็ยังไม่ได้ แต่ไม่เชียนเดี๋ยวก็กลับมาถ้าคุณรอใครคนนั้นอยู่ King of Cup ความรักยังอยู่ตรงนี้ ความรักควบคู่ไปกับความอดทนและการรอคอยค่ะ ถ้ารอใครบางคนอยู่ เดี๋ยวก็มา แต่คุณจะต้องมีความอดทนกับความสัมพันธ์นี้อย่างสูงมากสูงปิด เพราะถ้าเราไม่ทนมันก็มีสถานเดียวคือการต้องจบ แต่ถ้าเราจะรักษาใครสักคนไว้ บางทีใจเราคิดเราอยากพูด เราอยากพูด เราอยากระบาย เราอยากวิ่งเราอยากเหวี่ยง แต่เราต้องทนเพื่อรักษาใครบางคนนั้นไว้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ